ฮัลโหลที่รักทำไรอยู่ค่ะคิดถึงอย่างเลย ตัวเอง ไอ้ยาเน็ตมาเม็ดอะไรตอนนี้วะคนกำลังได้ฟิล จะวานจะวานเช่ฮอตสปอร์ตไอผีที่เน็ตเม็ด
ไอ้พี่สมปองรุ่นนี้ยังยืมเน็ตเพื่อนอยู่เลยใช้ซิมทรูเซเว่นตา199 บาทนี่ใช้ได้ตั้ง30 วันเน็ต30 กิกความเร็วตั้ง15 เมกนุแล้วยังโทรฟรีทุกค่ายครั้งละไม่เกิน15 นาทีไปตาที่เซเว่นนุ
เปิดซิมทรูเซเว่น199 บาท 30 วันวันนี้รับของรางวัล2ต่อมีโอกาสได้คูปองเซเว่นชายช็อปฟรีสูงสุด 2,000 บาทต่อที่ 1 เปิดใช้งานปั๊บรับทันทีคูปองเซเว่น30 บาทต่อที่2ร่วมสนุกผ่าน SMS เปิดกล่องของขวัญรับเพิ่มทันทีคูปองเซเว่นสูงสุด 2,000 บาท ง่ายๆเลยเพียงแค่เซสเต็ป 1 เสียบซิมเข้าเครื่อง 2 คลิกลิงก์แคมเปญผ่าน SMS 3 เข้าหน้ากิจกรรมกดเปิดกล่องรับรางวัลได้เลย 4 กดใช้งานคูปองที่ True ID เมื่อใช้งานครบ 30 วันเติมเงิน 200 ระบบจะต่อโปรอัตโนมัติและได้คูปองฟรี 2 ต่อในทุกครั้งที่ต่อโปรยาวไปเลย 12 เดือนคุ้มเวอร์ฮัลโหลที่รักเขากลับมาแล้ว อยากรู้ข้อมูลดีๆหรือโปรโมชั่นพิเศษของทรูก่อนใครกดติดตามช่องนี้ไว้เลยจะได้ไม่พลาด